สี่ กลยุทธ์ในการสร้างคลิป Viral หนึ่ง Planning การวางแผน ก่อนที่จะสร้างคลิป เราต้องคิดก่อนว่าผู้ติดตามของเรา และกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยชอบคอนเทนต์แบบไหน หัวข้อเรื่องอะไร คลิปควรยาวกี่วินาที เพื่อให้สอดคล้องกับ positioning และ personal branding ของตัวเองด้วยนะครับ ข้อ สอง ครับ สาม วินาทีแรกของคลิป เราเรียกว่า สาม วินาทีทอง คุณต้องสร้าง first impression ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อเรื่อง เสียงพูดของคุณ ภาพที่ผู้ชมเห็นต้องดึงดูด อย่างไรก็ตาม คุณเอาของที่ดีที่สุดในคลิปมาไว้ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ข้อ สาม ครับ the best content คือคอนเทนต์ในคลิปต้องโดนใจผู้ฟังผู้ชมนะฮะทำให้เขามีความรู้สึกร่วมทำให้เขาได้ความรู้ หรือทำให้เขามีความสุขอะนะฮะถ้าเขาไม่ได้อะไรจากคลิปคุณเลย คลิปของคุณคือขยะสำหรับเขานะครับ ข้อ สี่ ฮะ call to action คือผู้ชมส่วนมากดูจบแล้วก็ขำๆ แล้วก็ปัดคลิปของคุณทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใยนะฮะดังนั้นคุณลงเวลาลงแรงนะฮะทั้งหมดไป กว่าจะออกมาหนึ่งคลิป คุณอย่าอายที่จะเรียกร้อง ให้คนที่ดูเนี่ยให้เขาช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์คอมเมนต์ให้กับคลิปของคุณนะฮะนี่คือโครงสร้างคลิป Viral ลองเอาไปปรับใช้กับคลิปของตัวเองดูนะครับ